หน้าตาดีก็จะเหมือนคนเพิ่งตื่นนะ แอดมาว่ะ เอ้า แม่งรู้กันหมดเลยว่ากูเป็นแอดมิน ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ต้องมีคนไล่ฆ่ากูเยอะแน่เลยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม GTA TARO กันอีกแล้ว แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio ด้วยนะฮะ เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กับโปรเจกต์ Grove Street เช่นเคย โกโก้แก๊งเขียว ไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องทำอย่างนี้กับกูด้วยวะเนี่ยขอโทษให้ตายเถอะ ดูมันทำกับเราสิ มันบอกว่าโกโก้แก๊งเขียวอ่ะ มันจะบ้าหรือเปล่า หยิบบ้องก่อนหยิบบ้อง รู้สึกว่าโลกทุกวันนี้มันจะอยู่ยาก มันโหดร้ายนะ ก็เข้ามาเล่นตัวนี้ทีไรก็มีคนรู้หมดละ กูลงคลิปไปกูก็ไม่เปลี่ยนชื่อสักทีนะ กูก็เล่นแต่ชื่อนี้แหละ อะไร C name ช่วยได้ ใช่ C name 2กันเหรอ มันช่วยได้อยู่นะ สีฟ้าแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนชื่อเป็นสี เดี๋ยว เอา สองนี่แหละดีแล้ว เอาละครับ อันดับแรกเราต้องไปสวดมนต์ไหว้พระกันก่อนนะครับ นี่เราต้องปลอมชื่อเป็นสีฟ้าเลยนะท่านผู้ชม ต้องพิมพ์ว่า C name 2นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำมาเลยทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ให้ตายเถอะ จะมีคนมาไล่ยิงเรานะครับท่านผู้ชมต้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง สวยแล้วกู ไม่นะ ไม่นะ มา กูเรียกรถแป๊บหนึ่งเอาละ แอด ID 72 เอาแม่งรู้กันหมดแล้วว่ากู เสียได้ แม่งไล่ฆ่ากูแล้วจุบจุบจุบโอ้โห นัดเดียวตาย ไอ้ปืนเป๊บไอ้ปืนควายนี่เองไอ้เหี้ยแม่งปืนบวกแม่งเป็นบวกเท่าไหร่วะบวกเป็นร้อยเลยหรือไงวะเนี่ย ไอ้เย็ดเค โอ้โห มันเล่นกันตลอดเวลาเลยหรือไงวะพวกนี้ ไอ้หาเวลาไหนมันถึงจะนอนกันวะเนี่ย มึงมาอยู่ตอนเวลากูอยู่ได้ไงวะเนี่ย โคตรอยู่ยากเลยกูอาจารย์มันโอ้ยสะได้มึงเอากูอีกแล้วอาจารย์จะ ลูกซองเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไง เจ๋งไหมสุดยอดทุกคน ไอ้บ้านั่นตั้งชื่อให้มันว่าไอ้หมาบ้า มันบ้ามากเลยนะ มันไล่ยิงเราทุกคลิปเลย เมื่อไหร่ที่เราเข้าเกมมานะ มันเห็นชื่อพัสเตอร์วันเนี่ย มันมาในทันที บัตรซบเอ้ยนี่มันอะไรกัน นี่มันเรื่องอะไรจะ โอ้โหส้นตีนนี่ก็มึงตัดเล็บบ้างมะเนี่ย เอ้าเฮ้ย เหมือนกันเลยนี่หว่า นี่เขาเรียกว่าส้นตีนพระเจ้านะครับ นี่เป็นส้นตีนของพระราชา ดูจากเขาโครงเล็บตีนเนี่ยจะมีเล็บขบเนี่ยมันดูดีมันดูมีสไตล์ที่สวยหรู นะฮะ Limited Edition จากอนาคตนะครับ เป็นแฟชั่นใหม่มาแรงเนี่ยอนาคตเดี๋ยวจะไม่มีคนที่เล็บตีนเป็นแบบ อย่างนี้แล้วอ่ะจะไม่มีใครทุเรศทุรังขนาดนี้แล้ว ซึ่งถ้าใครทุเรศทุรังได้ขนาดนี้เดี๋ยวจะเท่มาก จะเป็นคนที่แบบว่า แม่งรู้ด้วยแม่งรู้ได้ไงว่าเราจะไปสวดมนต์ แม่งไปดักฆ่าเราที่วัด อยู่ยากแล้วกูนะครับแต่ไม่เป็นไร นะฮะเดี๋ยวเราจะอ้อมไปที่วัดเรามีวิธีอ้อมไปวัดฮะ ต้องอ้อมไกลหน่อยแต่ว่าใช้ได้นะฮะ ใจเย็นนะใจเย็นผมจะใช้วิธีอ้อมแบบว่าเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนเราไม่ต้องดูระดับนี้ไม่ต้องดูแผนที่ เราจำเส้นทางได้ดี นะฮะนี่ต้องมาทางนี้แล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ เฮ้ยมึงอย่าถีบรถดิวะรถนี่ZR 350เชียวนะเว้ย ซื้อมารู้ไหมเท่าไหร่3 ล้านนะ ต้องซื้อก่อนคนอื่นด้วยนะซื้อก่อนคนอื่น ซื้อประมาณเวลา เท่าไหร่วะ ต้องซื้อก่อนคนอื่นเนี่ยต้องซื้อประมาณช่วงอะไร <laughs> ช่วงวันที่หนึ่ง ช่วงวันที่1ของเดือนนะครับเขาจะรีรถ แล้วเราก็สามารถซื้อได้ถ้าเกิดว่าเราซื้อหลังนั้นน่ะไอ้หาซื้อไม่ได้ นะครับรถเขาขายกันจนหมดแล้วเราก็เลยซื้อไม่ได้นะต้องรีบซื้อก่อนที่รถจะขายหมดนะฮะผมรู้ว่าทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยรวยกันมากเลย นะ แต่ว่าก็ต้อง ใช้ความเร็ว ใช้ความที่ ทะเยอทะยานนิดนึง โอ้โหยกล้อด้วยเป็นไง กูโผล่มานี่ได้ไงวะเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยไม่ได้จะลงขนาดนี้ซะหน่อยเราไม่ได้อ้อมไกลขนาดนี้เนี่ย แล้วทำไมมันอ้อมไกลขนาดนี้ ใช่แอดป่ะ ใช่ ไม่ใช่เหรอ กูจะบอกว่าใช่ก็เหมือนโกหกกูจะบอกว่าไม่ใช่ก็เหมือนโกหกอีกทำไมกูเป็นคนที่หลอกลวงขนาดนี้วะเนี่ยฮะทำไมกูดูเป็นคนที่แบบ ดูเป็นคนหลอกลวงอ่ะจริงๆผมเป็นคนที่จริงใจนะครับท่านผู้ชมผมเป็นคนที่ จริงใจกับผู้เล่นมากเลยจริงใจกับทุกคนมากเลยนะแต่ว่ามัน บทบาทของเราอ่ะนะมันทำให้เราดูเหมือนว่าเราหลอกลวง ไม่ว่าจะพูดคำไหนไปมันก็เหมือนว่า เฮฮาไปหมดแต่จริงๆแล้วผมก็จริงจังเป็นเหมือนกันนะ อ่ะโอเค โดยเฉพาะเรื่องเกมเนี่ยเรื่องเกมแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยก็จริงจังมาก เอาละเราอ้อมมาได้นี่แหละเนี่ยอ้อมมาถึงนี่ละโอเค เราต้องอ้อมจากแก๊งลองกีนไป ไอหัวหน้าแก๊งลองกีนเนี่ยไอหัวหน้าแก๊งนี่เนี่ยแม่งไปบุกฐานเรา นะครับไอหัวหน้าแก๊งนี่เนี่ยไอหาเอ้ยแม่งกูเข้ามาทีไรแม่งจะ ตั้งหน้าตั้งตาไปฆ่ากูอย่างเดียวเลย นะก็นั่นแหละก็ ไม่น่าจดจำ เฮ้ยใครแม่งเปิดกล่องอะไรเสียงไมค์ครับ โอ้ได้ยินเลยเมื่อกี้ ใครแม่งเล่นไมค์ครับอาจารย์โอ้ยมันจะ โอเค อาจารย์ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาไอ้บัดซบโดดขึ้นมาไอ้ทุเรศเร็วสิอย่าให้มันช้าอย่าให้มันช้า โอเค เราต้องอ้อม วิธีไปวัดแบบใหม่ครับผมท่านผู้ชมนี่วิธีไปวัดแบบใหม่ นี่มานี่เลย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 นี่อัดเต็มสูบเต็มกำลัง แล้วก็เหินเวหาไป นั่นแหละนี่วิธีไปวัดแบบอ้อมไป เราจะอ้อมเข้าวัดเพื่อไปสวดมนต์ที่แบบว่าเค ไม่ธรรมดา กูอ้อมตั้งไกลไอ้เหี้ยไม่มีคนเลย ไอ้สัตว์แม่งวัดแม่งไม่มีคนเลย กูอ้อมเพื่ออะไรแม่งไม่มีคนเลย กูอ้อมเพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีคนเลยไอสัตว์เอ้ย มาสวดมนต์ได้ EP 12เว้ย EP กูเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยกูน่าจะ up level ได้แล้วเอ้ย up level แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงเลเวล11แล้วจ้า อ๋อฮะเจีย เว โอเคครับ เลเวล11แล้วแล้วก็ จะได้เงินเบี้ยเลี้ยงเยอะขึ้นนะฮะเฮ้ยจะใครมาบ้าเอ้ยฉันไม่รู้จักแก ไอ้บาซุบ ระวังเอาไว้นะพวกนี้มันแย่มากบางทีเราก็อาจจะโดนมันฆ่าตาย เอาละพวกนายมาอยู่กับฉันเนี่ยสบายสบายไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วก็ กังวลวุ่นวายไม่มีอะไรที่จะทำให้เราวุ่นวายได้เข้าใจไหมเดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปสูบกัญชาแอดสุดหล่อขอเงินไปเลี้ยงครอบครัวไอ้สัตว์เอ้ยขอเงินมึงกล้าขอเงินกูได้ไงมึงกล้าขอกูก็กล้าให้เอาไป100,000ไอ้สัตว์ นะครับผมให้อยู่แล้วถ้าคุณมาขอเงินผมผมก็ให้ท่านผู้ชมนะ เงินเนี่ยมันเงินทองมันของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่มิตรภาพอันที่แน่นแฟ้นเนี่ยมัน รอดิฉันปลูกกัญชาแป๊บหนึ่ง หยิบบ้องสูบเนื้อก่อน ยัดเข้าไปในปาก เช้านี้มันอากาศดีนะ มันเหมาะกับการมาทำอะไรแบบนี้เอาละเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ซื้อเมล็ดกัญชา ดูดไอ้ไม่ใช่ดูดเนื้อดิเอ้ยปลูกกัญชา โอเคเราจะปลูกกัญชาไว้ที่นี่ โอเคไหม เอ้ยฉันขอควันหลงหน่อยได้ไหมให้ตายสิควันหลงอะควันหลงควันหลงอ๋อ สดชื่น โอ้สุดยอดเลยพวกนายนี่ก็รู้จักแบ่งปันเหมือนกันนี่หว่าฮะใช่ไหม อ่ะสูบกัญชาหน่อย เฮ้ยไอหัวล่าง เต็มหน้าเลยเป็นไง เราจะเวอร์ไปด้วยกันเพื่อน <laughs> หน้าตาโอ้นี่นายปลูกกัญชา ไอ้บ้าเนี่ยปลูกกัญชาทำไมนายไม่ปลูกกัญชาเราซีโร่ ซีโร่ปลูกกัญชาสิวะ เฮ้ย ปลูกกัญชาสิ ทำไมนายไม่ปลูกกัญชาเดี๋ยวฉันจะเขียนป้ายทะเบียนว่าควยนะ ป้าย ทะเบียน ควย นี่คือป้ายทะเบียนของเรานะควยนี่คือคำว่าอะไรท่านผู้ชม ถ้ารู้ว่าคำว่าอะไรก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปโอ้โหคำนี้แย่เลยนะถ้ากูพูดคำนี้ไปเนี่ยกูเจอควยเพียบเลย โอเคเรามาอยู่ในไร่กัญชาที่แสนสงบสุขนะเฮ้ยใครมาวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอ้พวกแก๊งยากุซ่ามันมาขอสูบเนื้อดอกสุดท้ายก่อน ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหควันเพียบเลยกู เฮ้ยนี่มันดาบซามูไรฉันได้ดาบมาด้วยแล้วนี่ระดับของมันละใช่แล้ว ฉันได้ดาบซามูไรมาทำไงกับดาบซามูไรดีวะสหาย เอาละพวกนายตามฉันมานี่มาที่รถของฉัน เราจะออกเดินทางกันอีกครั้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมีกระเป๋าสายเขียวสิ บัดซบเอ้ยกระเป๋าสายเขียวนี่ฮะกระเป๋าสายเขียวครับโอ้ย มันดูดีมากเลยนะครับเมื่อตัวละครเรามีกระเป๋าสายเขียวแล้วก็อยู่ท่ามกลาง สมุนไพรบริสุทธิ์แบบนี้ ไม่มีอะไรสบายใจมากกว่านี้อีกแล้ว สดชื่นไหมเพื่อนเอ้ย ดีนะ อ่ะขึ้นมากับฉันดีกว่ามานี่มานี่มานี่ เราจะไปกันละปิ๊ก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  เอาละ ที่นี่มันเมืองหลวงมันวุ่นวาย ฉันไม่อยากจะให้แกเจออะไรแบบที่ว่ารับไม่ได้ เราไปกันที่อื่นดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจูอู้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 จุคานออกมาเจ็ดแค่เจ็ดแค่กูยิงว่ายน้ำช้าๆอยู่นี่ ดีนะที่รถไม่ระเบิด เฮ้ยบ้าเอ้ยรถฉันก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วเอาไงดีพวก นายจะยิงกันทำไมมันหนวกหูเวนเอ้ยมาดิมาดิ ไอ้หำเปียกทั้งหลายเนี่ยมึง โอเค เฮ้ยแม่งข้ามมาแล้วแม่งข้ามมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยเชื่อแม่งขี่ฮอมาใครวะสอยฮอมันดิ สอยฮอมันนั่นแหละดีสอยฮอมันเลยวู้ฮู้ เย่สอยฮอมันเว้ยเย่ อาฮะเยี่ย เยี่ยอาฮะอ๋อนายยิงสวนกันเหรอเมื่อกี้มันยิงสวนเราว่ะ <laughs> ไอ้โง่นั่นน่ะมันยิงสวนเราโธ่ มีอะไรหรือเปล่าว่า What's up man ดูสไตล์การแต่งตัวของกูโอ้ยเสียงฮอแม่งดังชิบหายเลยเราต้องไปจากที่นี่แล้ว บัดซบ เฮ้ย โอเค มานี่มานี่เฮ้ยรู้สึกเหมือนเจอใครสักคนนะ บ้าจริง ให้ตายเถอะวะ มันรู้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันรู้แล้วว่าพวกเราเปลี่ยนชื่อให้ตายเถอะเอาไงดีสหายเพื่อน เราจะหนีจากโลกที่แสนวุ่นวายอย่างนี้ได้ยังไงฮะเปลี่ยนสีชื่อก็แล้วเขาก็ยังรู้อีกว่ากูอยู่ไหน เอาละเพื่อนเอ้ย เราเคยสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกันไม่นานหรอกนะพวกเราคงตายด้วยกันโดนกระสุนฝังหัวทุกนัดเรียบร้อย กลับฐานกันโดยดี เย้คนเล่น80คนเช้าๆอย่างนี้ก็ยังมีคนเล่นอีกเลยเนี่ย โอ้บัตรโซเว้ยนี่มันเวลา 7 โมงเช้าเลยนะท่านผู้ชมดูที่นาฬิกาขวาบนนะครับ 7:59 นาที มีคนเล่นได้ไงเนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพักกันที่ปั๊มน้ำมันข้างหน้านะครับ บัตรโซเว้ยพวกนายอย่าที่จะทำอย่างนี้ดิเอ้ยเจ้าโอ้โหโอ้โห ดีนะฉันโดดออกมาทันนะเมื่อกี้เกือบแล้วมั้ยล่ะเราจะเดินเป็นบอยแบนด์ระหว่างรถระเบิดมันจะได้เท่นะนายทำตามฉันดิ นั่นแหละใช่ เท่ไหม เอ้ยบ้านี่แหละ ไอเวนเอ้ย ไอ้นี่ใครเนี่ยเอามาดิไอสัตว์มึงกูจำหน้ามึงได้ไอ้บ้าเอ้ยกูจำหน้ามึงได้มึงฆ่ากูมึงฆ่ากู <laughs> โอ้โห เย้ เขาบอกว่าได้เขาบอกว่ามาเตือนไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง มึงยิงกูบ่อยมากแม่งยิงกูทุกคลิปเลยไอ้เหี้ยนุไอ้นุไอ้นุไอ้นุอะไรนะไอ้นุอะไรเดี๋ยวกูดูชื่อมันก่อนมันไอ้นุลองกิน แม่งยิงกูทุกคลิปเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมันช่างแบบ ทำให้โลกนี้ทำให้โลกของกูนี่อยู่ยากจริงๆกูต้องเป็นพันธมิตรกับมันใช่ไหมไอ้นุลองกินเนี่ย นะ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ เราต้องทำพันธสัญญา เราต้องทำพันธมิตรระหว่างแก๊งนะต้องเป็นพันธมิตรกันต้องทำสัญญาพันธมิตรเคยดูหนังเรื่องไอ้นั่นไหมที่มันมีโฮเซนกับซูซูรันน่ะนั่นแหละเรียกเขาว่าอีกาน่ะมันต้องมีสัญญาเป็นพันธมิตรนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดสงครามระหว่างแก๊งขึ้นเราต้องทำนะเราต้องคุยกันเราต้องคุยกับหัวหน้าแก๊งให้รู้เรื่องนะฮะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสงครามครั้งนี้เอาละไอ้เท่านี่มากับกูได้ไงเนี่ยฮะ เอาไงดีวะ ในเมื่อไอ้แก๊งรองกีนมันต้องการแบบนี้ฉันว่าเราบุกแก๊งมันเลยดีไหม บ้าเอ้ยมันกล้าท้าทายพวกเราถึงขนาดนี้แกจะไปยอมมันได้ไงไอ้สัตว์กูขี่ลงน้ำทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำ ยังได้อยู่ เอ้ยเชี่ย คานออกมา กูจะตายไหมเนี่ยอุ้ยจุ๊บเออหือเกือบโอ้โหกระเด็นลงน้ำเลย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งมาได้ไงวะน่ะ มันขี่ฮอมาเว้ย เฮ้ยเอ้ยกูเพ่นแล้ว กูเพ่นแล้วอึบ กูเพ่นแล้วกูยิ่งว่ายน้ำช้าๆอยู่ด้วยเนี่ยอือหือ อือหืออือหือ นี่มันน้ำอะไรเนี่ยน้ำสกปรกโสโครกนะเนี่ยน้ำคลอง นี่กูว่ายน้ำคลองอยู่ใช่ไหม ฮะ บ้าเอ้ยมันตามยิงฉันเอาไงดีวะดูดเนื้อได้ไหม ดูดเนื้อก่อนไอ้ชิบเป๊กเจอเลยมาดิมาดิประสบมาไอ้ประสบโอ้โหแม่งฆ่ากูอีกละแม่งฆ่ากูทุกที่ทุกเวลาเลยโอ้โห แม่งฆ่ากูทุกคลิปเลยเอาไงดีวะเฮ้ยแคสเปอร์เมื่อกี้ฉันโดนยิงอ่ะ บ้าเอ้ยโอ้นี่ควันหลงนี่ก็ใช้ได้นะแต่ปอดนายมันไม่บริสุทธิ์เนี่ย นายกรองไม่ดีปอดนายมันกรองไม่ได้ ของโคตรดี แต่ปอดนายมันสกปรกเกินไปอ่ะนายมีแผลในปอดหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวฉันของฉันบ้างของฉันบ้างเนี่ย อ่ะ เอาของกูไปบ้างอ่ะ เต็มหน้าเลยเป็นไงฮะ เป็นไงโอ้ยรวยเหมือนกันนะโอ้ กูรวยอยู่แล้วไอ้สัตว์กูรวยอยู่แล้ว นี่กูเอาเงินฟาดหัวมึงก็ได้เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนี่ นี่ นี่ กูเอาเงิน ฟาดหัว ใครก็ได้ กูเอาเงินฟาดหัวใครก็ได้ นี่เอาไปพวกมึงเอาเงินไปเลย นี่ นี่เอาไปนี่กูเอาเงินฟาดหัวพวกมึงทุกคนคนละแสนเนี่ยเอาไป เอาไปคนละแสนเนี่ยมึงจะเอากี่บาทเนี่ยนี่นี่มึงเอาไปคนละแสน ไอสัตว์นี่เอาไปเลยเนี่ยกูเอาเงินฟาดหัวพวกมึงทุกคนเลย เอาไปเนี่ยเนี่ยเป็นไง กูจะเอาเงินฟาดหัวใครก็ได้ ไป เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยแอดใจดีมากครับไอสัตว์รู้อีกว่ากูเป็นแอด ไอ้ห่าเอ้ยมันต้องได้เวลาเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเค แกจะไปกับฉันกันเหรอถ้าจะไปด้วยกันมารถใหญ่เลยเวนเอ้ย มาคันนี้คันนี้คันนี้ดีกว่า คันนี้เลยถ้าอยากจะมากันหลายๆคนนะ ใช่บรรยากาศช่างอบอุ่นอุ้ยยายมากับเขาด้วยเหรอ โอ้ยายแต่ยายนี่ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะผมเห็นยายแล้วผมรู้สึกว่า มีอารมณ์นะเห็นยายแล้วมีอารมณ์เอาไงดีวะ ฮะข่มขืนยายแม่งเลยไหมเฮ้ยไปรับยายมาก่อนไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูพาพวกมึงมาข่มขืนยาย เนี่ยขึ้นมายาย เนี่ยนั่งนี่เลยโอ้หน้าตาของยายนี่มันอวบอึมนะยายนี่นมใหญ่มากเลยใครแม่งโทรมาวะไอ้สัตว์มันเป็นป้านี่หว่ามันไม่ใช่ยายเดี๋ยวแป๊บนึงใครโทรมาเนี่ยโอ้โหใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับไม่อยากคุยครับ ไอ้สัตว์ โทรมาทำไมเนี่ย อะไรนะ กูกำลังจะทำแผนชั่วร้ายบัดซบเอ้ย อ๋อชิมหายละอ๋อโอ้รถระเบิดเว้ยเอาไงดีเปลี่ยนคันนี่เปลี่ยนคันมาคันนี้มาคันนี้ บ้าเอ้ยมันยิงรถซะระเบิดเลยบัดซบจริงๆอู้แย่มากเลยดีนะดีเฮียอะไรล่ะยายไอ้เฮียนี่รถน้ำมันหมดโอ้มึงน้ำมันหมดมึงกระทืบมันนี่ไอสัตว์นี่แม่งเป็นใครวะ มึงกล้าดีไงยิงกูฮะนี่หลบซ้ายขวามาสิมาสิโอ้โหเชี่ยโอ้ยลูกซองรัวไอสัตว์เกือบตายเจอลูกซองรัว ดูเนื้อก่อน โอ้ดูกระชา เฮ้ยไอ้บ้าแล้วเป็นใครวะฮะ มันกล้าลงรถมามันจะไฟหรือไงเฮ้ยมันกล้ายิงป้าไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยมันกล้าทำอย่างนี้ได้ไงวะ บ้าขึ้นไป ตามมันให้ถึงที่เลยตามให้ถึงที่เลย แม่งแบบนี้ต้องถล่มละ ลุย อยากจะฆ่าคนเข้าใจไหมฉันอยากจะฆ่าคนลุย เฮ้ยมีการชักวาวด้วยไอ้สัตว์ไอ้นี่จะหืนไปไหนเนี่ยมึงจะหืนไปไหนเพิ่มเลือดก่อน เพื่อความปลอดภัยต้องเต้นด้วยเต้นเต้นมันเต้นด้วยมันเต้น โอ้ยสัตว์ไอ้โอ้โหแม่งเอากูมาโยนลงน้ำไอ้เหี้ยทำไมมึงทำอย่างเงี้ย มันยิ่งขึ้นน้ำยากๆอยู่ด้วยนี่รถใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมากับซองผ้าป่า ไปเลยไปเลยไปจากที่นี่เร็วไปจากที่นี่ แล้วเข้าโอเค โอ้โหชายหาดที่แสนวุ่นวายโอ้โหโลกนี้มันอยู่ยากจริงๆนะครับรู้สึกว่าผมเข้ามาติดอยู่ในโลกที่แสนวุ่นวายนี้ซะแล้ว ไงซีโร่สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ใครวะเนี่ยนัทซิกนัทซิก นัทซิก123อู้ทำไมตั้งชื่อแบบ123ด้วยเนี่ยคนที่ตั้งชื่อ123นี่จะเป็นแบบว่า ง่ายๆไม่คิดอะไรเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ถือตัวไม่ยึดติดกับตัวละครนะคิดว่าตัวละครนี้ไม่ใช่ของเราแบบเช่ามาเหมือนกับร่างกายของเราเองก็เขาก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ยืมมาสักวันหนึ่งก็ต้องตายแล้วก็สลายหายไปหรือว่าบริจาคที่โรงพยาบาลแล้วกูพูดเหมือนพระเทศเลยไอ้เหี้ยโอเคนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมาช่วงถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะท่านผู้ชม นะครับก็เลยเวลาอัดคลิปมาแล้วนะฮะ ถึงเวลาสิ้นสุดการอัดคลิปแล้วนะครับยังไงก็ เอาไว้เดี๋ยวมาพบกันใหม่ part หน้าละกันท่านผู้ชมนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เล่นเกม GTA นี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับพบกันใหม่ part หน้าครับ See you again จุกรูและเจอกัน part หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย